ครับ สวัสดีครับ แม่วะเซอร์วิสนะครับ จะมารีวิวชุดช็อตวัวนะครับ ใส่ในกล่องนะครับ อันนี้เป็นแผงขนาดใหญ่นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ แอมป์ชาร์จก็ หนึ่งจุดหก แอมป์ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็น แปด ขนาด แปด แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด แปด แอมป์นะครับ charger เบรกเกอร์หม้อช็อตวัวนะครับ แล้วก็สาย อันนี้จะสายเบอร์หนึ่งนะครับ สายอย่างดีนะครับ วี ซี ที นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับสำหรับแผงนะครับ ตัวนี้ก็บวกลบก็มาใส่ตรงนี้นะครับ บวกลบของชาร์จนะครับ พอใส่ไปแล้วแผงมันก็จะติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับเนี่ยครับ ชุดนี้ก็จะเข้าตัวนี้ด้วยนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสายของช็อตวัวนะครับ ให้ให้ไปด้วยนะครับ นี่ก็ไปคล้องตรงสีแดงๆนี่ก็ไปคล้องตรงนี้นะครับ สีแดงนี้เพื่อเราจะเอาตรงนี้ไปคล้องที่ลวดนะครับ เนี่ยลวดที่เราขึงไว้ อันนี้ก็จะเป็นแท่งกราวนะครับ ต่อลงดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขั้วเหมือนกันนะครับเนี่ยครับขั้วตรงนี้ครับนะครับเนี่ยแล้วก็มาใส่ตรงขั้วสีดำตรงนี้นะครับ เพื่อที่ต่อลงดินนะครับ หรือจะเดินคู่กันไปเลยก็ได้นะครับ บวกเดินเส้นหนึ่งลบเดินเส้นหนึ่งแต่ว่าจะต้องมีฉนวนให้ตัวนี้ด้วยนะครับ เวลาในเราเอาไว้ไว้ที่ไม้ลวกนะครับ ไม้ไผ่ครับสองเส้นเดินคู่กันเนี่ย ถ้าเกิดเราต่อไว้ที่ดิน เราเอาแท่งกาวตอกดินบางทีกราวที่ดินดินมันแห้งเกินไป มันไม่นำฉนวนนะครับไอการช็อตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดินคู่เลยก็ได้นะครับ เดินก็คือเป็นอ่าเป็นไม้เส้นหนึ่งนะครับ เอานี้เอาลวดไว้เส้นบนนะครับ บวกเอากราวเส้นล่าง แต่ว่าลวดที่เป็นบวกนะครับ เราจะต้องมีฉนวนที่ไม้ไผ่ให้เขาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีฉนวนถ้าไม้มันชื้นเนี่ยบวกกับลบมันมันมันวิ่งหากันมันมันจะช็อตมันจะดังปั๊บปั๊บปั๊บนะครับในกรณีเราเดินแบบลวดไกลๆนะครับ เพราะว่าไฟมันจะเดินได้ดีช็อตได้ดีกว่าลงดินลงดินบางทีดินมันแห้งมากแล้วนำมันเป็นฉนวนนะครับ ไฟมันมันไปไม่ถึงกันนะครับนี่นะครับเวลาจะใช้งานนะครับ ก็กดตรงนี้ตรงนี้สายไฟอาจจะรกหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเวลาเราปิดตู้นี่มันก็ธรรมดาก็จะพันจะใช้สายสีดำๆอย่างนี้ให้นะครับ แต่อย่างนี้มันเป็นแกนเดี่ยวจะดีกว่านะครับ ดีกว่าก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้แทนนะฮะเปิดดูดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ไฟสีแดงติดนะครับนะครับนี่ครับ ติดแล้วก็ไฟตรงนี้ก็ติดนะครับ ไฟช็อตนะครับ อันนี้เป็นลวด test เฉยๆนะครับ ถ้าลูกค้าใช้ลูกค้าก็ต้องใช้เส้นนี้นะครับ เอาสีแดงๆนี่ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไปคล้องที่ลวดนะครับ ตรงนี้ครับ และตัวนี้ก็เป็นกราวนะครับ ตัวนี้เอาไปใส่ตัวลบตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ต่อลงดินนะครับ ถ้าไม่ต่อลงดินก็เดินคู่กันไปเลยนะครับ แต่จะต้องทำฉนวนให้ตัวขั้วบวกด้วยนะครับนี่ครับ นะครับ ช็อตนะครับ นี่ไฟบอกสถานะการใช้หม้อนะครับถ้าเอาลงนะครับ นี่ครับมันก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เหมาะนะครับสำหรับ พกพกพกมาพกไปนะครับนี่ฮะมีคู่มือการใช้ หม้อช็อตบัวอ่าหม้อช็อตบัวด้วยนะครับ นี่ครับ ปิดตู้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราปิดตู้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะทำ ที่สะพายก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย ยึดยึดน็อตยึดสายแล้วก็ทำเป็นตู้สะพายเลยก็ได้นะครับสะพายไปทุ่งไปนาน ได้เลยนะครับ เราจะชาร์จโซลาร์เซลล์ก็เนี่ยขันตรงนี้ออกนะครับ ขันตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอา เนี่ยตรงนี้ออกนะครับขั้วบนแล้วเราก็เอาตัวนี้ มันจะมีขั้วเนี่ยฮะเป็นทองแดงเนี่ยครับเข้าขันเข้าไปนะครับแล้ว แล้วก็เราก็ขันไปนะครับอันนี้มันก็สะดวกสบายดีนะครับเพราะว่า อ่าเพราะว่า มันอยู่ในชุดเดียวกันหมดเลยนะครับชาร์จเบเกอร์มอนบัวแบตเตอรี่แปดแอมป์นะครับ บางท่านก็ใช้เป็นสิบสองแอมป์หนาขนาดนี้เพราะว่าบางท่านอาจจะต่อหลอดไฟสิบสองโวลต์ ด้วยนะครับ ที่ทุ่งนาก็สามารถใช้ได้นะครับ จะต่อหลอดไฟสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับมันมีช่องตรงนี้ฮะเห็นไหมมันจะมีสามคู่คู่ที่หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์คู่ที่สองแบตเตอรี่และคู่ตัวนี้จะเป็นจ่ายหลอดไฟนะครับหรือเราจะต่อจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยก็ได้ครับต่อหลอดไฟสิบสองโวลต์ใช้งานนะฮะ ก็ได้นะครับเพราะว่าบางท่านเขาก็ใช้อย่างนั้นนะครับ ประหยัดด้วยครับประหยัดหลอดไฟบางทีอยู่ทุ่งนานี้ก็ใช้หลอดไฟได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ครบให้นะครับ สายของแผงอันนี้เป็น กลาเป็นบวกของของลวดนะครับส่วนนี้ก็เป็นที่เช็ค ไฟนะครับเช็คไฟของลวดนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่งกาวนะครับแท่งกาวทองแดงอย่างดีนะครับเนี่ย ขั้วตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงอย่างดีนะครับ ชุดนี้ก็สะดวกดีนะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับแม่วะเซอร์วิสครับสวัสดีครับ